สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามา ดูนะคะคลิปคลิปนี้เนาะคลิปคลิปนี้น่าจะเป็น ตอนใหม่ ตอนใหม่หรือเปล่า ก็จริงๆก็จะอยู่ใน part ของ random อะเนาะแต่ว่าก็จะเป็น random ที่ลงแต่ใน YouTube นะคะ เพราะว่านี่ก็จะสับไพ่ขอพลังงานที่ใครที่ผ่านเข้ามาเนาะแล้วก็ลองดูว่าเรื่องราวนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่า ซึ่งนี่ก็จะสับไพ่ทั้งไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คอยบอกแล้วก็ อืมเดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่า จะมีสับไพ่สำหรับใบโปร่งแสง เซตนี้เพิ่มดีไหมเนาะในเมื่อถ้าเราจะมา อ่า random กันแล้วเนาะก็อยากที่จะ อ่ะ มาเปิดทั้งหมดเลยละกัน ก็ ไม่เยอะนะคะ อย่างละสามใบละกันเนาะ นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ คุณไม่ต้องเลือกกองใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเปิดให้เอง โอเคไหม เดี๋ยวเปิดให้เอง โอเค มา เดี๋ยวจะเปิดกันเลยนะคะ random พลังงาน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาในกองนี้หน่อยว่าไพ่อยากจะ บอกอยากจะพูดอะไร ขอสามใบค่ะ อืม ช่วงนี้เนาะคนที่เข้ามาดูอะค่ะ คุณอาจจะต้อง นี่รู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกถึงความไม่ค่อย ชัดเจนทางอารมณ์เราเท่าไหร่เนาะ บางทีเรามี ภาวะของการหมดไฟ มีภาวะของการที่รู้สึกว่า อืม ไอ้ที่เราทำงานมาเยอะๆ หรือแบบตั้งใจทำงานมามากๆเนี่ย บางทีมันมันเหมือนพอพอสิ่งที่เราตั้งหวังเอาไว้เยอะๆ แล้วมันเราไม่ได้รับอะเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราหมดไฟจังเลย เพราะเดอะมูนขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ อยากจะบอกอะไรอีก แต่นั้นไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรับพลังงานนี้ไปซะทุกคนอะนะคะ เนาะ แต่ว่า ก็ต้องดูก่อนว่าถ้าไพ่มีแนวทางคอยบอกคอยแก้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปปรับใช้ได้ก็ไปปรับใช้นะคะนะ ขอสามใบค่ะ ไพ่บอกว่าไอ้ความพยายามที่เราตั้งใจเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลับกลายมาเป็นของขวัญให้กับคุณเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณติดอยู่ในใจหรือมันอึดอัดในใจเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยว สถานการณ์อ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นจากการที่ผลจากการกระทำของคุณนะคะ แต่มันอาจจะช้าหน่อย แต่ มันจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลื่อนผ่านมาเจอ random วันนี้ ส่วนต่อมา สามใบจากไพ่ สำรับโปร่งใสค่ะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพและนับถือ ขอสามใบสำหรับบอก คนกองนี้ค่ะ จงพยายามทำมัน ให้สุดความสามารถเราเชื่อว่าคุณทำได้ เห็นไหมว่าจริงๆก็คือช่วงค่อนข้างเชื่อมโยง กับเรื่องราวตรงนี้มากๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมา เหตุที่คนทุกข์เพราะมัวแต่ไล่ตามสิ่งที่ผิด บางทีคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ผิดหรอก แต่ว่าเราไล่ตามผิดจุดประสงค์ไปนิดนึง อืม มันเลยทำให้คุณอะ ทุกข์ สมมุติว่าคุณกำลังไล่ตามความสำเร็จใช่ป่ะ แต่คุณแบบลงไปทั้งหมด หมดแรงที่มี จนวันหนึ่งอะแรงนั้นอะมันหมดไปอะ ไฟมันหมดไปอะ อย่างที่บอกอะ อืม นะคะ ไพ่เลยออกมาบอกนะคะ ต่อมาไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ขออีกหนึ่งใบ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ทุกสิ่งที่คุณเจอมันก็แค่เสียเปล่า เออ เป็นการปลอบใจแบบเบาๆนะคะ เลขสี่สิบ เลขสี่สิบสี่ เลขสิบเก้า อาจจะมีความหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในชีวิตคุณก็ได้นะ ลองดูนะคะ แล้วก็มีเลขอะไรอีกอะ ไพ่นี้ก็มีสำหรับเลขนะ สามสิบหก สามสิบสี่ หกสิบสี่ นะคะ ก็ลองดูนะ เผื่อจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ใครชอบ อ่า ตอนนี้ตอนใหม่นะคะ ที่กำลังจะทำลงเนี่ยก็ มาติดตามได้นะคะ นะ ก็จะเป็นตอนไม่ยาวมาก ก็จะลงพร้อมกับ แรนดอม ที่ลี่ลงใน TikTok นั่นแหละ แต่ว่าก็จะลงในอัลบั้มเดียวกัน แล้ว เอ้ย ใน ในตัว playlist เดียวกันแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ